เชื่อไหมว่าพี่ไปอยู่เกาหลีนะพี่บ่สามารถสิมาคุยกับพวกตัวได้อย่างนี้นะพี่นอนแบบเดนเลือดออกอะทำแค่นี้แหละผ่าตัดเหมือนกันนี่แหละดึงหน้า
ไปทำที่ต่างประเทศแล้วกลับมามีปัญหาตาเหลือกตาเหมือนแบบไม่เท่ากันไปถึงมันไม่ work อะค่ะดูแลไม่ดี
มันไม่ work มันดูแลไม่ดีเหรอ
คิดว่าดีแล้วแต่ที่นี่ดีกว่าค่ะ
จริงเหรอ
ให้แจ้งหมอทางสวีเดนว่าขอบินกลับเมืองไทย emergency ให้มาอย่างนี้แหละ มาแบบทะลุทะลุนี่แหละ
ที่หาคือจะไปทำที่เกาหลีด้วยค่ะ เปลี่ยนใจมาทำที่ธีรพรค่ะธรรมชาติมากกว่าอะไรอย่างงี้ดีกว่า <laughs> ไม่ต้องไปถึงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาจากเดนมาร์กค่ะ แฟนเห็นแผลแล้วเขาก็บอกว่าโหสวยจังเลยแล้วเอารูป 20 ปีที่แล้วมาให้ดู
20 ปีที่แล้ว
เหมือน 20 ปีที่แล้วเลยแฟนชอบ
เชื่อไหมว่าพี่ไปอยู่เกาหลีนะพี่บ่สามารถสิมาคุยกับพวกตัวได้อย่างนี้นะพี่นอนแบบเดนเลือดออกอะทำแค่นี้แหละผ่าตัดเหมือนกันนี่แหละดึงหน้ามันจะมีรอยแผลตรงข้างในศีรษะแล้วผมที่เป็นแผลตรงนั้นมันบ่ขึ้น แต่มันเป็นจุดน้อยๆต่างกับ facelock หลายแต่ผลที่ได้อยู่นี่ดีกว่า และพักฟื้นน้อยกว่า ที่คาดไว้ ตอนแรกยังนึกว่าอยู่นี่ถ้า facelock เนี่ยต้องพักฟื้นนานแต่อย่างน้อยก็บ่ต่ำกว่าวันสองวันที่เกาหลีหันต้องมีการ drain เลือดออกค่อนข้างจะยุ่งยากมากแล้วก็แผลหายช้าแต่อันนี้ facelock เมื่อวานเมื่อนี้มาก็สามารถที่จะล้างแผลแล้วก็สามารถคุยอย่างได้ปกติ
ที่หาคือจะไปทำที่เกาหลีด้วยค่ะ <laughs> ไม่ได้คิดจะทำที่ไทยด้วย ก็แบบลองไป search ดูเกี่ยวกับของธีรพรอะไรเงี้ยค่ะ ก็เขาก็ทำสวยจริงๆนะ ก็เลยแบบว่าเปลี่ยนใจมาทำที่ธีรพรค่ะธรรมชาติมากกว่าอะไรอย่างงี้ดีกว่า <laughs> ไม่ต้องไปถึงเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะทำเดี๋ยวนี้ที่เมืองไทยก็พัฒนาไปไกลแล้ว มีพี่ที่รู้จักอะค่ะ เขาแนะนำมาว่าที่นี่แบบเก่งเรื่องนี้มากอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่า มาลองทำดูค่ะ แล้วก็โอเคอย่างที่เขามาบอก ตอนนั้น คิดว่าหาที่หาคือจะไปทำที่เกาหลีด้วยค่ะ <laughs> ไม่ได้คิดจะทำที่ไทยด้วย ก็พอเขา แนะนำกันมาใช่ไหมคะ ก็แบบลองไป search ดูเกี่ยวกับของธีรพรอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ก็เขาก็ทำสวยจริงๆนะ ก็เลยแบบว่าเปลี่ยนใจมาทำที่ธีรพรค่ะ คนรอบข้างว่ายังไง ทุกคนก็บอกว่าแบบเป็นธรรมชาติดีแบบว่า ไม่ต้องไปถึงเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะทำเดี๋ยวนี้ที่เมืองไทยก็พัฒนาไปไกลแล้ว นี่เพิ่งทำตาได้มา1 เดือนค่ะ แผลคือมองไม่เห็นเลย ตั้งแต่วันแรกที่ทำแผลก็คือแบบว่าเห็นมันแค่รอยไหมเฉยๆค่ะ แล้วพอตัดไหมก็คือไม่เห็นเลย ไม่เห็นแม้แต่แบบนิดเดียวเอง ก็คือไม่เห็นเลย
ตอนนี้ก็คือไม่
ปกติไม่มีเหมือนเป็นแค่แบบว่าตาสองชั้นปกติที่แบบไม่ได้ทำมาเหมือนแบบธรรมชาติ ไม่ให้มาแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ย
มาจากเดนมาร์กค่ะ บอกกับแฟนว่ามาทำเลเซอร์ ไม่ได้มาดึงหน้า
อ๋อ
พอกลับไปก็โพกผ้า แฟนเขาก็บอกว่าหมอเก่งเนาะทำเลเซอร์ตึงเลย
จริงดิ
จริง
เขาก็ไม่รู้นะเลเซอร์อะไรยังไงตึง
ใช่ใช่ไปอยู่หัวหิน
ครับ
แฟนเห็นแผล
ว่าไง
แล้วเขาก็บอกว่าโหสวยจังเลยแล้วเอารูป 20 ปีที่แล้วมาให้ดู
20 ปีที่แล้ว
เหมือน 20 ปีที่แล้วเลยแฟนชอบ
สรุปกลายเป็นชอบเลย
ชอบ
จากตอนแรกกลัวว่าแฟนจะไม่โอเค
ใช่กลัวเขาโกรธมากเลยอ่ะ
อ๋อคือประเด็นคือแฟนกลัวพี่อาการหนัก
ใช่
แล้วมันหนักไหมพี่
ไม่มีอาการอะไรเลย
ชิล
ชิล
เฮ้ยนี่15 วันเหรอไหน
วะไหนแผลโทษนะพี่
มองไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ย
อันไหนอ่ะ
อันนี้คือพี่ทำช่วงไหน
พี่ทำจริงไหมเนี่ย
เนี่ยทำช่วงบนอย่างเดียวค่ะ
อ๋อดึกล็อกบนอย่างเดียวนะ
ไหนพี่ลองเอานิ้วชี้หน่อยว่ามันคือตรงไหนแผลเนี่ย
เนี่ยตรง
เฮ้ยทำไมแผลสวยเงี้ย
ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย15 วันมองไม่เห็นแล้ว
ไหน
รอไม่ได้แล้วต้องรีบเอาออก แล้วก็ยา จะดึงออกเฉยๆแล้วเย็บปิดนะ ให้แจ้งหมอทางสวีเดนว่าขอบินกลับเมืองไทย emergency ให้มาอย่างนี้แหละมาแบบทะลุทะลุนี่แหละ แล้วรีบมาแก้ซะ อย่างนี้ก็ได้7 วันอาจจะได้กลับว่าอย่างนี้7 วันอาจจะได้กลับสวีเดน
มันจองตั๋วกลับวันที่ 4ค่ะ
ไหนพี่ถือให้ดูหน่อย
แข็งๆนะเพราะบางคนเขาคิดว่าเอาออกแล้วจบไงแต่การเอาออกแล้วมันไม่จบยังโด่งอยู่ไหมยังโด่งอยู่ โอ้ยได้ทรงใหม่เลยจะเป็นทรงนี้เลยหรือเปล่าคะสโลปทรงสวยมากเลยค่ะดีใจค่ะดีใจที่สุดเลย
ก็จะเห็นว่าซิลิโคนมันไหลเลื้อยออกมายาวมากขึ้นนะครับยาวมากขึ้นมากขึ้นนะนี่ก็คือภาพที่เรา ดึงออกนะแล้วก็ใส่เนื้อเยื่อในร่างกายเข้าไป นี่มันก็มา 11 วันผมก็ขอดูอีกก็เรียบร้อยดีผมเชื่อว่าอีกไม่นานคงจะ <coughs> หมดยุคซิลิโคน จะเป็นยุคที่จะต้องใช้เนื้อเยื่อจากในร่างกายแผลที่เป็นสิว เป็นรูบุบไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครถอดซิลิโคนออก นะแล้วไม่แต่งอะไรเลยมันก็จะเป็นแผลเป็นอย่างนี้แหละครับเพราะฉะนั้นของในเคสกรณีนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่างให้คนไทยได้ศึกษา ผมก็ฝากความรู้ไว้เพื่อประโยชน์แก่วงการแพทย์ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ไปทำที่ต่างประเทศแล้วกลับมามีปัญหาตาเหลือกตาเหมือนแบบไม่เท่ากัน ไปถึงมันไม่ work อะค่ะดูแลไม่ดี
มันไม่ work มันดูแลไม่ดีเหรอ
ใช่
มันแย่แย่เลยเหรอ
ก็เหมือนดูแลก็ คิดว่าดีแล้วแต่ที่นี่ดีกว่าค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้จากปากลูกค้าเองนะ
แล้วราคาล่ะคะเป็นไงบ้างที่นู่นสูงกว่าเราเยอะปะ
<laughs> ราคาโหดมากแรงมากแล้ว
เรียกว่าปล้นกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
ตาที่ทำมาจากประเทศแห่งหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเหมือนไม่ทำแล้วกันใช้คำว่า
ใช่ทำเหมือนไม่ได้ทำ
อันนี้ทำได้กี่เดือนตอนเนี้ยภาพเนี้ย
ตอนนี้ทำได้ประมาณ4-5 เดือนแล้วอะค่ะ
ก็เลยมาแก้
ค่ะ
เราทำตาไป4-5 เดือนเอ้ยทำตาเสร็จบินกลับมาติดเชื้อ
ค่ะ
เกิดจากการติดเชื้อก่อน
ใช่ค่ะ
เลยมาเจอที่นี่
ใช่
แล้วทำจากที่นี่ไปกี่วันกี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้ประมาณครบ1 เดือนแล้วค่ะ
นี่ทำตาแก้จากต่างประเทศเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครบ1 เดือนนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูเป็น case study นะครับ อันนี้เราจะไม่เอ่ยชื่อประเทศใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเอาเป็นว่าผมว่าทุกคนน่าจะรู้กันแหละว่าประเทศอะไรนะครับผม